ทุกข์อะไรเสมอจิตสงบไม่มี ทุกข์บางคนว่าทุกข์ไม่มีเงินไม่มีทองไม่มีที่อยู่ที่อาศัยอดอยากทุกข์ยากไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ทุกข์นั่นไม่ใช่ ทุกข์คืออะไร ทุกข์เพราะความเกิด ความเกิดเป็นทุกข์ ชรา ความแก่เป็นทุกข์ พยาธิความเจ็บไข้เป็นทุกข์ ความตายเป็นทุกข์ เราจะทำยังไงจะหนีพ้นล่ะ จะมานั่งนี่เพื่อจะแก้ทุกข์นี้ พอจิตเราสงบแล้ว จิตเรามันไม่เกิดแล้ว มันก็ไม่ทุกข์ มันไม่เกิดแล้วมันก็ไม่แก่ มันไม่แก่มันก็ไม่เจ็บ มันไม่เจ็บก็ไม่ตาย มันไม่ตายก็ไม่ทุกข์ อมตะ เราละเกิด เกิดแล้วก็แก่ แก่แล้วก็เจ็บ เจ็บแล้วก็ตาย ตายแล้วก็ทุกข์ เวียนว่ายตายเกิด เกิดแล้วตาย ตายแล้วเกิด เกิดแล้วตาย ตายแล้วเกิด เกิดแล้วตาย ตายแล้วเกิด เกิดแล้วตาย จิตอีกับอีกับอนันตชาติไปแล้ว ลืมหมด